สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นผมก็ขอสรุปคู่ วี ไอ พี ของผมเมื่อคืนนะครับ ผมก็ให้คู่ของ รีโออาร์ฟ ยู ยี่สิบสาม พบกับเบนฟิก้า ยู ยี่สิบสาม นะครับ ผลก็ปรากฏว่านะครับ มาครึ่งแรก สาม เม็ดเลยนะครับนะ แล้วก็จบด้วยสกอร์ ศูนย์สี่ เป็นเบนฟิก้าบุกไปชนะนะครับ สำหรับสายสกอร์สูงแรกอย่างเราก็ถือว่าทำสกอร์ อ่า ทำ อ่า กำไรกันไปนะครับนะ แล้วก็ตัวแถมในเพจผมอีก สอง ตัวก็มาทั้ง สอง ตัว ใครที่ติดตามก็ถือว่ารับทรัพย์กันไปนะครับ อ่า ท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆ เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มก็จะยังมีของตัว วี ไอ พี ของแอดมินนะครับ แล้วก็พี่เสือท่านอื่นๆนะครับ จะได้ฟุตบอลเอาไว้ลงทุนในแต่ละวันอย่างแน่นอนอ่าครับ วันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลโปรตุเกส ยู ยี่สิบสาม นะครับ คู่ระหว่างวิกตอเรียกิมาไล ยู ยี่สิบสาม กับสปอร์ติ้งลิสบอน ยู ยี่สิบสาม ไปดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนตรงนี้ก็คล้ายๆกับคู่ของรีโออาร์เมื่อวานนะครับ ในคราวนะครับ ก็จะเป็นตารางของคะแนนลีก ซึ่งให้ รีโทษทีครับ กิมาไลอันดับเหนือกว่า นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ แต่วันนี้ในตารางแข่งเป็นตารางแข่งของ Relegation Group นะครับเนี่ยวิตอเรียกิมาไลพบลิสบอน ซึ่งในตารางตรงนี้เป็นสปอร์ติ้งอันดับเหนือกว่ากิมาไลนะครับไปดูตารางตรงนี้แล้วกันนะครับ วิตอเรียกิมาไลแข่ง สิบ นัดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิง สิบหก เสีย สิบแปด เก็บได้ แปด คะแนนรั้งอันดับ หก ของตาราง ผู้มาเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนครับ แข่ง สิบ นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง ยิงได้ ยี่สิบ เสีย สิบหก เก็บได้ สิบหก คะแนนรั้งอันดับ สาม ของตารางนะครับ ในตารางตรงนี้นะ นะครับ ทีนี้ไปดูฟอร์มปัจจุบัน หก นัดล่าสุดแล้วกันนะครับ ที่จะใช้เป็นตัววัดอีกเช่นเคย วิกตอเรียกิมาไรหก นัดล่าสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สิบ เสีย สิบ เก็บได้ สิบ คะแนน ยิงได้ สิบ ก็คิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหกหก ต่อเกม เสีย สิบ ก็เสียเฉลี่ย หนึ่งจุดหกหก ต่อเกม เช่นเดียวกัน ฟอร์มก็ หก นัดก็ชนะไปถึง สาม นะครับ ก็ฟอร์มถือว่ากลางๆ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ หก นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ หก เสีย สิบ เก็บได้ ห้า คะแนน ยิงได้ หก ก็คิดเฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเกม เสีย สิบ ก็เสียเฉลี่ย หนึ่งจุด หกหก ต่อเกม สำหรับคู่นี้ที่ผมหยิบมาก็มองว่านะครับ ในราคานะเป็นราคาบอลสามหน้านะครับ เป็นราคาสวิงนะครับ ซึ่งจะอยู่ในตำราหรือหนังสือผู้เล่นคนที่สองเขียนว่าราคาสวิงจะยิงประตูสวิงไงเดี๋ยวไปดูครับนะ ไปดูผลงานที่พบกันก่อนนะครับ ผลงานที่พบกันล่าสุด แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเสมอกับ วิกตอเรียกิมาไลไป สอง ประตูต่อ สอง ในเรทราคาปอปอนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าสวิงยังไง ไปดูราคาเบสของสามหกห้านะครับ อ่ะสังเกตที่ราคาพูตรงนี้แล้วกันนะครับราคาพูเปิดออกมานะครับนะ ให้วิกตอเรียกิมาไลสามจุดสามศูนย์ ให้เสมอกัน สามจุดหกศูนย์ ให้สปอร์ติ้งชนะ สองจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันราคาสวิงกลับกันนะฮะ ปรับให้นะครับนะวิกตอเรียกิมาไลเหลือแค่ สองจุดหนึ่งศูนย์ พูเสมอเท่าเดิมครับ สามจุดหกศูนย์ และก็ปรับของสปอร์ติ้งเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดแปดศูนย์ ราคาสวนทางกันนี่นะครับเขาเรียกว่าราคาสวิงอ่าเปิดแฮนดิแคปมาในราคาปปเห็นไหมครับ อ่าเปิดมาในราคาปปซึ่งตอนแรกให้สปอร์ติ้งตัวอ่าต่อด้วยซ้ำใช่ไหมปัจจุบันกลับไหลมาให้กับวิกตอเรียกิมาไลต่อนะครับในราคาปปซึ่ง เราก็สังเกตเห็นอีกว่า พู สองจุดหนึ่งศูนย์ จะเป็นราคาแฮนดิแคปราคาพูนะครับที่จะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปปปไปได้นะครับนะฉะนั้นแล้วคู่นี้เราหวังประตูจากทั้งสองทีมได้เลยนะครับคู่นี้ผมมองว่า อาอาจจะจบ ที่ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง หรืออาจจะ สองสอง เท่าสกอร์เดิมที่เคยพบกันล่าสุดก็เป็นได้นะครับนี่ฮะนัดล่าสุดพบกันเสมอ สองสอง นะครับ คู่นี้เป็นบอลสามหน้าอย่างชัดเจนแล้วก็สังเกตที่ราคาสูงต่ำนะครับ ตอนแรกจ่ายน้ำล้นเลยทีเดียวนะครับปัจจุบันก็สามลูกเท่าเดิมแต่ว่าปรับน้ำฝั่งสูงลดลงนะครับนะฉะนั้นเจ้ามองว่าคู่นี้จะมีถึงสามลูกอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วนะสกอร์ สูง แรกของเราวันนี้ผมให้คู่ของวิกตอเรียกิมาไล ยู ยี่สิบสาม พบกับสปอร์ติ้งลิสบอน ยู ยี่สิบสาม รอราคานะครับหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพื่อลดความเสี่ยงตามกฎของกลุ่มเรานะครับลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันที สมาชิกท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ ฟุตบอลดีๆของผมเอาไว้ลงทุนก่อนใครรวมทั้งของ พี่ๆท่านอื่นนะครับในกลุ่มเสือนะครับแล้วก็ของแอดมินด้วยของแอดมินเมื่อวานก็ยิงไป ห้าสอง เลยทีเดียวนะครับคู่ของ กาสโกเรนเจอร์ นะครับนะท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ดีๆแอดไปเลยครับแอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่ามาจากช่องLONG-PEN-YINGของผมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ